สวัสดีค่ะปูแอปเบลนะคะ นี่ปูก็เพิ่งออกกำลังกายไปได้สักพักนะคะ ตอนนี้ปูมีอาหารคลีนอย่างสตาร์กาโนกาโนล่าคลีนมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับกลุ่มคนที่ลดน้ำหนักหรือว่ารักสุขภาพ ส่วนประกอบทั้งหมดของกาโนล่าคลีนทำจากธัญพืชทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีสารเคมีอันตรายเจือปนอย่างแน่นอน แถมประโยชน์มีมากมาย เช่น ป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันโรคเหน็บชา ป้องกันโรคปากนกกระจอก ที่สำคัญบำรุงสมองด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟเบอร์ทำให้เราอิ่มท้องได้ยาวนานขึ้น ปูเองกินกราโนล่าคลีนไปได้ 3 อาทิตย์แล้วนะคะ ก็น้ำหนักลงไป 2 โลครึ่ง ถามว่าพอใจไหม ปูพอใจนะคะ ปูต้องการลดแค่ 3 โล ตอนนี้ก็เหลือเพียงครึ่งโล ปูมั่นใจว่ากราโนล่าคลีนเอาอยู่แน่นอน ปูอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับคนที่ลดน้ำหนัก กินเป็นอาหารหลักเช้าเย็นนะคะ มื้อละ 1 กระปุก กราโนล่าคลีนเห็นกระปุกเล็กๆแบบนั้น ควบคุมแคลอรี่ในแต่ละมื้อด้วยนะคะ ตัวปูเองก็กินกับนม บางครั้งปูก็กินกับนมโยเกิร์ตนะคะ